สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เนี่ยมาพบกันกับเรื่องสิ่งที่ผู้ปกครองต้องรู้เกี่ยวกับเวลาของหน้าจอนะครับ ปกติแล้วเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยจะรู้จักบุตรหลานดีกว่าใครอยู่แล้วนะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยเวลาหน้าจอเนี่ยจะช่วยให้ผู้ปกครองเนี่ยเลือกวิธีแล้วก็ความถี่ในการใช้ iPhone หรือ iPad ให้กับลูกหลานได้นะครับ โดยเราสามารถเข้าไปดูรายงานแบบเรียลไทม์แล้วก็ระบุระยะเวลาที่บุตรหลานใช้อุปกรณ์ได้ด้วยนะฮะทีนี้เนี่ยมันยังสามารถตั้งจำกัดเวลาในสิ่งต่างๆ ที่ต้องจัดการได้ ฟีเจอร์เนี่ยเรียกว่าเวลาหน้าจอหรือ เมนูภาษาอังกฤษก็คือ Screen Time นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือเรื่องของการตั้งค่าครับ ตัว Screen Time เนี่ยมันตั้งค่าได้ง่ายนะครับ เราสามารถกำหนดค่าในช่วงตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ แล้วก็สามารถทำภายหลังได้ในที่การตั้งค่าแล้วก็เวลาหน้าจอด้วยนะครับ การตั้งค่าของอุปกรณ์ของบุตรหลานเนี่ยสามารถทำจากระยะไกลได้ด้วยนะครับ โดยการแชร์กันในครอบครัวนะครับ ต่อมาก็คือเป็นเกี่ยวกับการรายงานกิจกรรมนะครับ มันสามารถรายงานแบบรายวันรายสัปดาห์ แล้วก็จะแสดงเวลาทั้งหมดในการใช้แอปต่างๆได้นะครับ ความถี่ในการจับอุปกรณ์ แล้วก็รายละเอียดอีกมากมายเลยที่อยู่ใน ตัว Screen Time ตัวนี้ที่หน้ารายงานนะครับ ทีนี้เนี่ยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันจะมาจากบัญชีนะครับ ดังนั้นเนี่ยการตั้งค่ารายงานแล้วก็การจำกัดที่จะอนุญาต แล้วก็อิงตามการใช้งานรวมจากหลายอุปกรณ์ได้นะฮะ ผู้ปกครองเนี่ยสามารถดูรายงานกิจกรรมแล้วก็ ของบุตรหลานเนี่ยได้จากอุปกรณ์ของตนเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องหยิบอุปกรณ์ของบุตรหลานเนี่ยมาเพื่อดูรายงานเหล่านี้ด้วยนะครับ กรณีนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเราต้องใช้การแชร์ในครอบครัวด้วยเช่นกันนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นฟีเจอร์เด็ดที่ผู้ปกครองหลายๆท่านชอบใช้นะครับ ก็คือการจำกัดการใช้แอปนั่นเอง เราเนี่ยสามารถเลือกเวลาที่ใช้ในเว็บไซต์ในแอปพลิเคชัน หรือว่า เลือกเป็นหมวดหมู่แอปพลิเคชันโดยเฉพาะได้นะครับ เราสามารถกำหนดระยะเวลาตามที่ต้องการ แล้วก็รับการแจ้งเตือนเมื่อใกล้หมดเวลาได้ด้วย อย่างเช่นในหน้าจอตัวอย่างนะครับ ก็คือมันจะเป็นการแจ้งเตือนเวลาที่เหลืออยู่นั่นเองนะครับสำหรับการเล่นเกมของวันนี้นะครับ five minutes remaining for game today แล้วก็ยังสามารถเนี่ยจำกัดเวลาในการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กได้ด้วยนะครับ แล้วก็อนุญาตให้ใช้ได้เฉพาะแอประหว่างแอปเกี่ยวกับการศึกษาระหว่างวันเวลาเรียนด้วยนะฮะ สามารถกำหนดได้ทั้งหมดเลย ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราอยากจะหยุดใช้งานเนี่ยเราสามารถกำหนดช่วงเวลาที่อุปกรณ์ไม่สามารถใช้งานได้ เช่นเวลาเข้านอนนะครับ อย่างที่เขาตั้งไว้ก็คือเข้านอนสี่ทุ่ม แล้วก็จะสิ้นสุดตอนเจ็ดโมงนั่นเองก็คือสี่ทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานอุปกรณ์ได้นะครับ แล้วก็ระบบเนี่ยมันจะไม่แสดงการแจ้งเตือนจากแอปด้วย แล้วก็ผู้ใช้เนี่ยจะไม่สามารถใช้ตัวแอปพลิเคชันใดๆได้เลยก็ตามนะครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถเลือกแอปที่ต้องการจะยกเว้นได้นะครับ อย่างเช่นแอปโทรศัพท์ในกรณีที่ต้องการให้มีสายเข้า หรือว่าแอปหนังสือสำหรับเอาไว้อ่านหนังสือก่อนนอนนั่นเอง ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการพูดถึงการจำกัดเนื้อหาแล้วก็ความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้ที่การตั้งค่าแล้วก็เวลาหน้าจอนะครับ เราสามารถบล็อกเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมจาก iTunes แล้วก็เว็บไซต์ต่างๆด้วยได้ด้วยนะฮะแล้วก็ป้องกันการติดตั้งตัวแอปพลิเคชันใหม่หรือว่าการซื้อภายในแอปได้ บางทีที่บุตรหลานอาจจะเล่นเกมแล้วก็เกมสมัยนี้มันจะเป็นแบบ in-app purchase นะครับ ก็คือมีการซื้อภายในแอปเนี่ยเราสามารถมาตั้งค่าเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการซื้อภายในแอปได้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันบัตรเครดิตที่อยู่ใน Family Sharing หรือว่าที่อยู่ในการชำระเงินของ Apple ไอ ดี ของบุตรหลานของเรานะครับ เราสามารถจำกัดเนื้อหาหรือว่าซ่อนเว็บไซต์บางเว็บไซต์ใน Safari ไว้ไม่ให้เห็นเลยได้ด้วยเช่นกันนะครับ อ่า ก็หวังว่าฟีเจอร์ที่มีประโยชน์แบบนี้เนี่ยก็คือจริงๆอ่ะอ่าฟีเจอร์นี้มันมีมานานแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ในจำพวกของการช่วยการเข้าถึง หรือว่าจะอยู่ในความเป็นส่วนตัวตอนนี้เนี่ยเขาแยกหมวดออกมานะครับ จะเป็นหมวดที่เรียกว่า Screen Time หรือว่าเวลาหน้าจอนั่นเองนะครับสำหรับสัปดาห์ต่อไปจะเป็นอะไรก็ยินดีติดตามนะครับ สวัสดีครับ